สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำก็คือ CookieLand Shop นะครับ เติม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านของ CookieLand Shop หรือ Line โอ เอ ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เติมเกมเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่มีสะดุด เปิดแพ็คไม่มีเกลือต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับผมจะมาแนะนำและรีวิวนักเตะตัวใหม่ของทีมผมนะครับตัวนี้เป็นนักเตะของกิจกรรมกัปตันนั่นเองนะครับอยู่ใน Star Pass นะครับถ้าเราเติมพาสเราก็จะได้นักเตะตัวนี้นะครับนักเตะคนนั้นก็คือ Marek Hamšík นะครับฮัมชิกร่างนี้นะครับมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม OVR หนึ่งร้อยสิบนะครับเมส้มก็ OVR รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสามนะครับเท้าที่หนักก็จะเป็นเท้าซ้ายห้าเท้าขวาห้านะครับสกิลที่ผมอัพนะครับก็จะเป็นการรับรู้อัพหนึ่งนะครับสภาพร่างกายอัพสามนะครับและสกิลสุดท้ายก็จะเป็น Box to Box อัพอีกหนึ่งนะครับหลังจากที่อัพสกิลเป็นเมส้มเทสามสิบเรียบร้อยนะครับ stat โดยรวมนะครับฝีเท้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับการส่งบอลอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดการเลี้ยงบอลอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามการตั้งรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองและสภาพร่างกายอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับพลังงานก็จะเป็นห้าดาวนะครับสกิลสี่ดาวตำแหน่งรองที่ไปเล่นได้ก็คือตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับฮัมชิกร่างนี้สกิลที่อัพก็จะเป็นสกิลลุงนั่นเองนะครับมาต่อในช่องของคุณสมบัติพลังแฝงนะครับก็จะมีส่งลูกไกลนะครับยิงประตูจากที่ไกลและ playmaker นะครับ work rate ของฮัมชิกร่างนี้ก็จะเป็นสูงกับสูงนะครับฮัมชิกร่างนี้ในโหมด Manager จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับก่อนไปดูโหมด Manager ผมฝากเพื่อนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เรามาลุยกันในโหมด Manager เกมแรกกันเลยนะครับเจอ OVR หนึ่งร้อยสิบหก นะครับเข้ามาในแผน สี่สองสี่ นะครับทีมน่ากลัวมากๆนะครับมีฮัมชิกเหมือนกันนะครับส่วนผมก็มาในแผน สี่สามสองหนึ่ง นะครับ OVR หนึ่งร้อยสิบหก เช่นกันนะครับเกมนี้ฮัมชิกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
Well, I'm excited by this encounter today. Both teams have a good game plan. Both teams can be physical and both teams have creative players. It could be a case of who wants it more.
Decent effort there.
Well, he has such good technique. He really did hit that well. He certainly came close there.
Ginola. Now with Garrincha. Can he put them in front?
ฝั่งตรงข้ามเขาก็ได้ประตูขึ้นนำผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสกอร์ตอนนี้ผมตามหลังเขาอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเขาได้ประตูขึ้นนำจากโยฮันครัฟนะครับเป็นหนึ่งในสุดยอดกัปตันของกิจนี้นะครับครับร่างนี้โหดมากๆนะครับส่วนตัวผมอยากได้จริงๆนะครับครับร่างนี้
Keeps his composure and finds the back of the net. It's a marvellous goal.
Hamšík.
This is Kroos. Now with Thuram. Kroos couldn't keep it. Puskás. Hamšík. Zinedine Zidane. Well, it's an attractive passing move, but it's all about finding an equaliser here. Well, from so far out, it didn't appear to be the high percentage option. Close, though, Stuart.
Well, he did have options, but that was a good effort in the end. He wasn't too far away, was he?
Cleared away by Blanc. Ferenc Puskás. Keeper had work to do. He's foiled them on his own. And they will be awarded a... Oh, what's he gone and done? Well, he failed to get it away properly. Charlton. A chance then for the respective managers to address their charges. Into the second half then, and Real doing the chasing. On to Zidane.
ผ่านครึ่งหลังมาได้นาทีที่ ห้าสิบ นะครับทีมผมก็ได้ประตูตามตีเสมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับสกอร์ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมได้ประตูตามตีเสมอจากสลาตันนะครับลูกนี้เป็นลูกที่ซีดานเปิดเข้ามานะครับแล้วก็สลาตันโหม่งเข้าไปครับผม
It's a lovely goal.
Substitution for Real Madrid. Garrincha. Johan Cruyff. Useful looking position you've got. Cruyff. And really on the scent of his second goal of the match.
Well, he's certainly been a handful today, and that could easily have been his second. He's looked really dangerous.
And cleared away by Zidane. Zinedine Zidane. Now with Cole. Forlan! Good piece of defending. Zinedine Zidane.
ในนาทีที่ เจ็ดสิบ ฝั่งตรงข้ามเขาก็ขึ้นนำผมอีกหนึ่งครั้งนะครับสกอร์ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนำผมอยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับเขาได้ประตูที่ สอง จากดิโก้ฟอร์ลันนะ ครับ
This is a really
ฟอร์ลันร่างนี้เป็นของกิจกัปตันนะ
watch his technique here.
ครับในสัปดาห์แรกนะครับลูกนี้คมมากๆครับผม
Stopping that.
So back underway at two one. Tight contest here. Mbappe. This is Kroos. Gullit. Well, potential danger. Moving the ball nicely, looking for that final pass.
ทีมผมก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับตามไล่ตีเสมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับสกอร์ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ สอง ประตูต่อสองนะครับผลได้ประตูที่สองจากเอ็มบัปเป้นะครับลูกนี้เป็นลูกที่โทนี่โค้ช assist ให้เอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปนะครับมาดริด connection ครับผม
And they've been getting two substitutes warmed up, and both will come on here. So underway again at two all. Zinedine Zidane. It's not lost on them what a goal could mean at this late stage. Well, room for improvement in terms of the finish. Blanc. Five minutes left. Hamšík. And the keeper throws himself at the ball. A well-taken Real Madrid corner could be so important at this stage.
ทีมผมก็แซงขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ประตูชัยในนาทีบาปนั่นเองนะครับ ผมได้ประตูที่สามจากฮัมชิกนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่กองหลังเขามงบอลพลาดนะครับ แล้วก็บอลมาเข้าทางฮัมชิกยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปครับ
He couldn't have hit that any better.
So there goes the final whistle. Real Madrid victorious, and their fans are going to be happy with this.
Yes, Derek, there wasn't much.
จบเกมแบบสุดมันนะครับ ทีมผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป สาม ประตูต่อสองนะครับและนี้ฮัมชิกคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ โอกาสยิง สอง ครั้งเข้ากรอบ สอง ครั้งเป็น หนึ่ง ประตูนะครับ โอกาสจ่ายบอล ห้า ครั้งก็สำเร็จ ห้า ครั้งครับผม เราไปลุยกันต่อในโหมด Manager อีกหนึ่งเกมนะครับ เจอ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เขามาในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับ ส่วนผมก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก เหมือนกันนะครับ แต่เกมนี้ผมมาในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับ เกมนี้ฮัมชิกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
Here today, and I'm sure both managers will have drilled that into the players, but they also have to play with composure and a tactical understanding. It should be a good game.
Just the challenge that was required. Well, using the space really well, but now can they push on? Toure clearing. A very effective challenge put in. More than decent this from United. Well, it came to nothing in the end. Marcelo. Oh, what an opportunity! Ruud Gullit.
We've had a pair of car keys handed in at reception.
Ronaldo.
A pair of car keys and a wallet.
Given away by Ronaldo.
If those are your items, please collect them after the game. Thank you.
Gullit. In position to give them the lead, maybe.
ผ่านครึ่งแรกมาได้นาทีที่
And there is the goal!
ยี่สิบหก นะครับฝั่งตรงข้ามก็ได้ประตูขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาได้ประตูขึ้นนำจากเชอร์
He's...
กีนะครับนักเตะใหม่ของแมน
Well, just look at this again. It's a great finish.
ซิตี้นะครับลูก นี้ก็คมกริบ
He just caresses the ball beyond the goalkeeper.
เหมือนกันนะครับเติมดี ยิงดีครับผม
It's a lovely goal.
Puskás. On to Ibrahimovic. Now with Puskás. Zlatan Ibrahimovic. Now with Thuram.
Not getting anxious when they have the ball. And a good take under duress. Gullit. And on to Toure. Well, when all was said and done, Stuart, he wasn't a million miles away.
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
Thuram. Hamšík. Zinedine Zidane. And there it is, the half-time whistle. Moving again, and Real with a bit of work ahead of them. Teammates available. This could be the equaliser.
กว่าจะได้ประตูตามตีเสมอก็ผ่านมา ห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ สกอร์ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผมได้ประตูตามตีเสมอจากบ๊อบบี้ชอลตันหรือว่าปู่บ๊อบของเรานั่นเองนะครับ ลูกนี้เป็นลูกซีดานแอสซิสต์ให้นะครับ แล้วก็ปู่บ๊อบซัดด้วยซ้ายคมๆครับ
So underway again following the goal that made things level. Ronaldo.
ฝั่งตรงข้ามเขาก็ขึ้นนำผมอีกหนึ่งครั้งนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เขาได้ประตูที่สองจากคริสเตียโนโรนัลโดหรือ ซี อาร์ เซเว่น ของเรานั่นเองนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่คาฟูเปิดมาแล้วก็โรนัลโดโหม่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในสุดยอดกัปตันนะครับ สกิลดี ตัวดี โหดมากๆครับผม
Oh, it's off the post! Out of play, United throw-in coming up. Bellingham. Zinedine Zidane.
Charlton.
เตะทีมผมก็ไม่ยอมนะครับ ตามไล่ตีเสมออีกหนึ่งครั้งนะครับ สกอร์ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ สอง ประตูต่อสองนะครับ ผมได้ประตูที่สองจากฮัมชิกนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ปู่บ๊อบแอสซิสต์ให้นะครับ แล้วก็ฮัมชิกตะบันด้วยเท้าซ้ายคมๆครับ
Here, not least the keeper. What a good finish that is.
And it's level again here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle. Theo Hernandez. Bellingham. Marek Hamšík. Now Zidane. Yaya Toure. And level it is in the closing moments. Can Real Madrid change that? Marcelo. Now options are plenty.
Charlton. On to Ibrahimovic. Can they forge ahead?
ทีมผมก็ แซงขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Oh, they've done it!
และได้ประตูชัยในนาทีบาปอีกแล้วนะครับ ผมได้ประตูที่สามจากสลาตันนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่ปู่บอบแอซิสให้อีกแล้วนะครับ แล้วก็สลาตันใช้โอกาสไม่เปลืองครับ ยิงด้วยเท้าขวาคมๆครับ
Goes the final whistle. Real Madrid victorious, and their fans are going to be happy with this.
Well, Derek, it was very
เกมนี้สุดเดือดอีกแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ทีมผมชนะฝั่งตรงข้ามไป สาม ประตูต่อสองนะครับ ในนี้ฮัมชิกคะแนนเฉลี่ยที่ แปดจุดศูนย์ นะครับ โอกาสยิง หนึ่ง ครั้งเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้งเป็น หนึ่ง ประตูนะครับ โอกาสจ่ายบอล หก ครั้งสำเร็จ หก ครั้งครับ สำหรับผมนะครับ Marek Hamšík ในตำแหน่ง ซี เอ็ม OVR หนึ่งร้อยสิบ ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode ผมให้เขา แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ รูปร่างในเกมดีนะครับ มีความสมดุล มีความแข็งแกร่งนะครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ ฮัมชิกเขาจ่ายบอลดีนะครับ มีลูกแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ในเรื่องของการยืนตำแหน่งหรือรายการวิ่งนะครับ จังหวะการยืนตำแหน่งการเติมมามีส่วนร่วมในเรื่องของเกมรุก ฮัมชิกเขาทำได้ดีนะครับ เวลาที่เขาไม่มีบอล เขาก็จะพาตัวเองเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ว่าง เพื่อคอยเชื่อมเกม เพื่อคอยจ่ายบอล เชื่อมเกมระหว่างกองหลังกองกลางและกองหน้า หรือว่าบางครั้งเขาสามารถจบสกอร์เองได้นะครับ ยิงประตูไกลก็ได้ลุ้นประตูนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ ฮัมชิกเขาไม่ใช่กองกลางสายปะทะนะครับ บางจังหวะที่มีการปะทะบอลเขาอาจจะเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ จังหวะเบียดจังหวะปะทะเขาก็มีเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่กองกลางสายปะทะอยู่ดีนะครับ หนึ่งเรื่องนะครับ มันจะมีบางจังหวะหรือว่าบางเกมครับที่เขาเติมขึ้นไปมีส่วนร่วมในเกมรุก เขาเติมขึ้นไปสุดนะครับ แล้วก็กลับลงตำแหน่งไม่ทันนะครับ มันก็เลยทำให้เขาจะหลุดตำแหน่งได้นั่นเองนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า เอ ไอ ของฮัมชิกร่างนี้ครับยังมีแปลกๆ หรือว่าที่ผมยังงงๆสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ Marek Hamšík ในตำแหน่ง ซี เอ็ม OVR หนึ่งร้อยสิบ ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode ส่วนตัวผมมองว่าเขาเป็น ซี เอ็ม อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นนะครับ ถูกใจสายพาร์ทแน่นอนนะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับในโหมด Manager คุ้มค่านะครับ ถ้าจะเติมพาร์ทแล้วก็เอาตัวนี้มาเล่นก็ตีบวกไม่ส้มเล่นได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Marek Hamšík ในตำแหน่ง ซี เอ็ม OVR หนึ่งร้อยสิบ ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode เพื่อนๆท่านไหนใช้ฮัมชิกร่างนี้แล้วชอบหรือไม่ชอบฮัมชิกร่างนี้ไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกับฮัมชิกร่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เช่นเคยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Star Pass นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถูกใจสายพาร์ทแน่นอนนะครับ เล่นได้นะครับในโหมด Manager และผมขอฝากเพื่อนๆไว้หนึ่งร้านนะครับ หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมเติม เอส ซี Point เติม Star Pass ผมขอฝากร้านเติมเกม Cookie Land Shop ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ รายละเอียดการติดต่อทางร้านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สุดท้ายและท้ายสุดก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องและคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ